สายสวิงนะครับ ดูครับวิธีใหม่การอัดปลาครับ ดูครับ ลอกมีไม่ใช้ครับนี่ฮะ อยู่ป่ะล่ะ ลอกมีไม่ใช้ครับเออสาวครับสาวครับสาวครับสาว เจ้าไว้ครับโอ้โห ไซส์น่าประทับใจครับ เบื้องหน้าคนสาวเลยนะเป็นเด็ก มาตรฐานเลย เก็บครับเก็บครับตัวนี้เก็บจะเอาอีกแล้วครับไปเดี๋ยว จะกินอีกแล้วครับจะกินอีกแล้วครับจะกินแล้วโอ้ยกินเดือดได้ดีว่ะดูเดือดได้ดีว่ะ เดี๋ยวช่วยใส่ปลานะครับช่วยใส่ปลานะโอ้เนี่ยครับเล็ก
โอ๊ยกองไป
น่ารักครับประทับใจเลยครับยอดมาตรฐานไปครับโอเคครับผมครับอืมเอาครับว่าแม่จะเต็มจังเลยทีนี้เบิ้งคาดอัดปลาครับ
มีอะไรแหลม
อ๋อขอกล้องจังน้อยนะ แต่แต่สิว่าบ่ได้มานำ มาครับ อืมมอบหมายหน้าที่เลยมื้อนี้ เมื่อยแล้วทางนี้บ่ไหวแล้วผู้เฒ่าเมื่อยแล้ว หมดแห้งแล้ว ระวังมันสีสายกันไม่ขาดเด้ นะครับ ไปยังครับไปยัง ไปยัง นี่หาหาหา สร้างมันพันสร้างมันพอเกี่ยว อ่าครับไป ก็ว่ากัน สบายครับสบาย อีเขียวครับอีเขียวโอ้ปั่นงามแต่ว่ากินแท้นะ สายมันย้องไปแล้วว่าบ่ไปยังไม่ซีเรียสสร้าง มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ตัวงามแต่ว่า งามตัวงาม อย่างแต่มันสีเอ็นขาดนั่นแหละเอาเอ็นเขามันสินไง ไปส่งเหยื่อไป นิ้วหนึ่งทีเงี้ยครับสองนิ้วครับ เบาเบาเบาแม่มาเอาหยัง เอาไปหยังเอาไปหยัง พันสางมัน เฮ้ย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  สวย ตักดีๆตักดีๆ เดี๋ยวยกเวทก่อนเอา พันแล้วครับพันแล้วน้องก็นั่งอัดที่ครับตักตัก ไว้ เกิน เอาบักนั้นมาเทียบเพิ่ง
โอ้ยไม่ต้องเทียบหรอก
เพื่อบ่บ่เพื่อมันนั่นเอามาเทียบเพิ่ง กัดออกเลย เอาตีกัดออกเลยก็ได้
สอง
พันครับพันพันแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งป่าพันพันพันครับพัน เออกัดออกเลย มีตะกัวไม่ยังบ้างพี่ กลัวท่านมีเห็นบ่เดี๋ยวปัก เออเดี๋ยวสาวขึ้นเลยก็ได้เอาอย่าง โอเคครับมาแล้วครับใส่สวยๆครับ สวยสวยครับสวย เบิ่งสมโชคกันป่าครับ เอานี่ไอ้ มาตรฐาน ปลาปลาจีนครับวันนี้พวกเราสงสายสงสาย
สงสัยผม
นี่สงสายไอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับเบิ่งจากคืนน้ำครับเบิ่งตัวใหญ่เด้ครับนี่ว่ามันธรรมดาเลย พูดละพูดละเบิ่งยกยกเอ้ย สุดยอดเลยครับครับ
จูบจูบบ้างนะจูบปากฟ้านะ
อาจารย์ครับอาจารย์ เอาเอา
เอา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  เตียงให้รถ
ปลาใหญ่ติ ตีเบติเอา มาโพสปลาแก้มือครับแก้มือ
ตั้งอีหยังเลยปลาหน่อยป่ะนี่
แก้มือครับแก้มือเอาปลา ปลายัง ปลายี่สกว่ะ อู้
สุดยอด
ยี่สกกินจุบครับอันนี้ปลายี่สกได้ครับเลย เออตักโดยพี่นวลครับ หันหน้ามานะครับผู้อัดนะ นี่ครับมือนี้เป็น top form มิลีครับเบิ้งครับปลายี่สกครับ นี่ครับโอ้ ยี่สกยังมาตกง่ายแทนยี่สกนี่ไหม
ง่ายพอนะ
โอ้
เทียบกับปลาจีนไม่เพียง
สุดยอดเลยครับเอาเอา หันหน้าไม่จิกเทียนะครับเบิ้งเนี่ยมือเศร้าเฮ็ดปลาปึกยังเพิ่นหลุดบุครับอ่อนดีครับตามที่เห็นครับอ่อนผดพอซื้อซะ
ท่านในหอดันย้ำแข้งครับ
โอ้
ปล่อยสลัด
โอ้ปล่อยหอยปล่อยปลามาตรฐานเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวรวด เดี๋ยวรวด โอกาสแบบนี้ไม่ได้ สวย